สวัสดีบรรยากาศยามเช้าวันนี้ครับผมวันนี้อนายโอนซอกราวจะพาทุกคนทุกท่านมาคุยกันเรื่องระบบน้ำนาของอนายโอนครับ สวัสดีครับผมบอยพี่น้อง เอฟ ซี อนายโอนซอกราวนะครับเช้าวันนี้ผมจะพาเมลบอบโอนทุกคนทุกท่านมาดูเรื่องระบบน้ำนะครับหลายคนอาจจะสงสัยเอ้า วันก่อนเนี่ยเห็นเปิดน้ำทิ้งเต็มนาเลยวันนี้ทำไมน้ำถึงเต็มนาวันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะต้องให้น้ำอยู่ในนานะครับเพราะว่าต้นข้าวมันสูงมาประมาณเกือบเนี่ยแล้วนะครับผมก็เลยว่าเอาน้ำไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เหมือนมันจะมีสัตว์พืชไอ้แมลงที่ใต้พื้นนะครับมันมามาปรวนดินแล้วแล้วก็ ที่สำคัญคือวัชพืชคือหญ้าครับหญ้ามันงอกเลยครับผมก็เลยต้องการตัดปัญหาโดยการเปิดน้ำให้เต็มนานะครับไว้ก่อนแล้วก็เพื่อขจัด โดยการไม่ต้องใช้ ยาในการพ่นในนาข้าวของเรานะครับผมก็เลยเปิดน้ำครับนี่ฮะ น้ำนี้ไม่ได้เปิดนะน้ำตัวนี้มันไหล มาจากตรงนั้นเข้านาผมตลอดอยู่แล้วใครที่ได้ติดตามครับแต่วันนี้ผมก็เลยปิดน้ำเลยปิดทางไหลของน้ำนะครับไม่ให้น้ำมันไหลลงไปต่อนะครับเพราะว่าจะเอาน้ำขังไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นนาผมเนี่ย วัชพืชเยอะทั้งวัชพืชทั้งแมลงนะครับมันจะเริ่มมาฝังอยู่ในดินแล้วก็เลยทำการเปิดน้ำใส่นะครับให้เต็มให้น้ำมันไหลเต็มเลยแล้วก็ข้าวตอนนี้ก็เต็มทุ่งนาแล้วแต่ว่าต้นมันยังเล็กอยู่มันก็เลยดูเหมือนว่ามันบางๆที่จริงมันเต็มนาแล้วแหละก็เลยว่าอ่ะผมจะปิดไว้สองนานะครับนาอันนี้คือระบบอันนี้คือน้ำมันไหลเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของระบบน้ำนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูระบบน้ำในจุดต่อไปครับ นานี้แหละครับที่จะทำให้ผมมีกำลังใจยิ้มสู้ต่อนะครับเพราะว่านาด้านล่างสามนานั้นเสียหายหมดนะครับก็เลยคิดว่าอ่ะอย่างน้อยเสียมากเสียมากเสียมากเสียน้อยก็ตามที่ผมเคยพูดไปแหละครับผมก็เลย มาปิดน้ำมาไว้ครับระบบน้ำตรงนี้เดี๋ยวผมพามาดูเป็นท่อนะครับ ท่อ พี วี ซี นะครับข้องอ นะครับผมหนึ่งท่อนนะครับที่จริงผมมาปิดเมื่อเช้านี้นะครับเพราะว่าน้ำมันไหลไปเรื่อยๆเพราะว่าผมต้องการให้มันเต็มตรงนี้ครับนี่ให้มันเต็ม นะครับเพื่อที่กำจัดพืชโดยอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีข้องออยู่ตรงนี้ครับถ้าผมเปิดปุ๊บเห็นไหมครับน้ำมันจะไหลลงแบบนี้ นี่แม่ปุน นะอันนี้ทำมาเป็นปีที่สองนะครับผมก็คือน้ำมันจะไหลแบบนี้แหละมันก็จะไหลลงไปของมันเรื่อยๆนะโดยที่เราไม่ต้องมาเปิดปิดน้ำแต่วันนี้ผมปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ต้องการให้น้ำมันอยู่สูงกว่าระดับนี้อีกเพราะว่าท่อผมไม่ได้เอามานะครับผมก็เลยต้อง เอาดินโปะไว้ก่อนนะครับแล้วตอนเย็นค่อยมาอันนี้กันอีกทีนะครับ การใส่ท่อแบบนี้ดีไหมดีมากๆครับผมเวลาเรา อยากจะเปิดจะปิดเนี่ยที่จริงมันมีข้อต่อขึ้นใหม่เนาะแล้วเราแค่เอียงซ้ายเอียงขวาเวลาเราเอาน้ำลงแต่ วันนี้ที่ผมปิดผมต้องการให้น้ำเต็มทุ่งนาก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาข้อต่อสูงขึ้นมาผมก็เลยมีที่จุดหนึ่งครับจากตรงนี้เสร็จถ้าน้ำมันเต็มปิดตรงนี้แล้วน้ำจะออกตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่นาแรกนะครับ ซึ่ง นาแรกเนี่ยก็จะมีที่ต่ำอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่รถขึ้นรถลงครับผม ก็เลย ถ้าน้ำมันล้นตรงนี้ นะครับ ถ้าน้ำล้นตรงนี้นะทุกคน น้ำระดับน้ำในนาเนี่ย มันจะเท่ากันหมดเลย น้ำมันจะอยู่เสมอฝั่งทางนู้นหมดเลย นะครับผม ถ้าน้ำมันล้นตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นที่รถขึ้นรถลงนะครับ เราปาดครึ่งคันนาเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลผ่านเวลาฝนตกหนักๆนี่เราไม่ต้องไปรอเปิดไอ้เจ้าตัวนั้น ตัวนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่รอระบายน้ำเหมือนกันนะครับผม ก็คือมีสองวิธีนะครับในการทำระบบน้ำอัตโนมัติในทุ่งนานะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเปิดปิดให้เสียเวลา หรือใช้อะไรแรงอะไรมากมายก็แค่ ไถคันนาให้มันลงครึ่งหนึ่ง นะครับ เราให้เรากะเอาปีหนึ่งปีสองอันนี้คือพอดีแล้ว ถ้าน้ำเต็มแล้วมันล้นแสดงว่าน้ำเต็มทุ่งนานี่พอดีเลยนะครับ เวลาหว่านปุ๋ยน้ำไม่เยอะเกิน น้ำไม่แห้งเกินนะครับ น้ำก็จะอยู่เสมอประมาณสูงขึ้นกว่าตาตุ่มนิดหนึ่งก็หว่านปุ๋ยน้ำก็จะได้แบบปุ๋ยเราเขาจะได้อยู่ในนาแบบเข้มข้นเลย ไม่ต้องปิดน้ำเยอะนะครับผมเนี่ย ก็ไหลไปทางนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งแล้วกันที่ผมกำลังปิดอยู่ตอนนี้ครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะพามาดูว่าถ้า น้ำมันไหลลงตรงนี้นะครับ ทุกมุมคันนาเนี่ย ทุกมุมนาเนี่ย น้ำมันจะเต็มทุกมุมไหมตอนเย็นผมจะมาถ่ายดูแต่ว่าตอนนี้ขอถ่ายตอนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า นานี้ยังไม่ได้น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวจะต้องเปิดมานานี้ด้วยนะครับ ให้น้ำมันไหลมาทางนานี้ด้วย เราจะเก็บน้ำไว้สองนานี้นะครับ เพราะหญ้ามันขึ้นแล้วทุกคน มันขึ้นเร็วมากนะ ในระยะเวลาสั้นๆครับ ขึ้นเกือบทันต้นข้าวแล้วครับ ผมก็เลยต้อง เอ่อจะเปิดน้ำปิดไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับ ผมงามไส้เลยครับทุกคน เอาละครับ ผมตอนนี้ก็จะพาเดินมาดูระบบน้ำที่คันนาที่สองนะครับ นี่ฮะคันนาที่สองนะครับ พอดีผมขุดตรงนี้เมื่อกี้นะครับ แล้วทีนี้มันมีต้นข้าวนะครับ ผมก็เลย ขุดเอาไปโยนยมยมยมไว้เกิดครับ ผมไม่ต้องไปซีเรียสครับ เดี๋ยวมันจับกอยึดกันเอาเอง นะครับ นี่คือ ผมทำน้ำล้นเหมือนอันตัว ตัวนู้นเลยนะครับ แต่ตัวนั้นผมไม่ได้ใส่ถุงนะครับ เพราะว่าให้มันไหลเองเพราะว่ามันมีหญ้ามีอะไรเกิดแล้วมันคงจะไม่กัดเซาะนะครับ ผมเดี๋ยวค่อยถ้ากัดเซาะค่อยว่ากันอีกที ตรงนี้นะครับก็จะใส่ถุงปุ๋ยรองนะครับ เพื่ออะไรเพื่อป้องกันน้ำกัดเซาะนะครับ ป้องกันน้ำกัดเซาะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอาละครับผมก็ตามที่ผมบอกไปครับ ถ้าเราเอาถุงมาทำแบบนี้มันสามารถกันน้ำกัดเซาะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าเอ้า ทำไมถึงใส่ท่อแล้วทำไมท่อมันอยู่ต่ำครับ มันเป็นท่อที่ผมต้องทำแบบนั้นคือหนึ่งมันเป็นท่อปูนมันไม่ใช่ท่อ พี วี ซี นะถ้าท่อ พี วี ซี เนี่ยเราสามารถใส่แล้วเอาไว้โยกหัวมันเอียงไปทางนี้ต่ำทางนี้สูงต่ำได้ แต่ว่าถ้าในกรณีนี้ผมเผื่อไว้เวลาฝนตกหนักเหมือนปีที่แล้วนะครับน้ำมันอยู่คันนาเต็มเลยมันไม่มีที่ระบายสุดท้ายคันนาหัก วิธีนี้เป็นวิธีที่ป้องกันนะครับ ป้องกันอะไรป้องกันน้ำไม่ให้คันนาเราหักได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฝนมาแค่ไหนก็ช่างนะครับผมถ้าเต็มมันก็ไหลผ่านเต็มก็ไหลคิดจะว่าตรงเนี้ยเป็นสันเขื่อนนะครับสันเขื่อนตรงนี้คืออที่กั้นน้ำนะครับผมคลองน้ำที่มันเป็นขั้นๆเนี้ย มันก็ทำน้ำไหลไปไหลไปนะครับแล้วเราก็เอาดินโปะๆไว้นะครับอันนี้คือ เราทำเพื่อป้องกันนะครับเวลาน้ำมันมาเยอะเกินให้มันระบายเพราะว่าแต่ละปีปีครั้งบางทีก็เปิดน้ำมาทางนี้ด้วยนะครับพี่ดินเปิดน้ำมาก็ระบายไม่ทันแต่ปีนี้ก็คงจะเปิดเข้ามาเหมือนเดิมนะครับผมนี่ฮะเนี่ยที่มันหักปีที่แล้วครับปิดเกือบตายครับใช้เวลาปิดตั้งหลายวันนะครับ ตั้งสองวันกว่าจะเสร็จครับปิดได้ครึ่งหนึ่งก็ต้องไปทำงานเย็นมาก็ต้องมาทำอีกครับผมนี่ฮะ เห็นไหมครับ ปีนี้คิดว่าดินน่าจะแน่นแล้วแหละนะครับเพราะว่าเราใส่อะไรเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเอาถุงปุ๋ยนะครับใส่ดินแล้วก็ยัดข้างๆเอาไว้ป้องกันดินน้ำถลายลงนะครับนี่คือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เราจะต้องทำนะตอนนี้น้ำในนาลดแล้ว นะครับน้ำในนาลดแล้วเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะเอาข้าวสารเอาข้าวนะครับเมล็ดข้าวเนี่ยมาหว่านลงแล้วก็เอาขาวเอาเท้าเราเนี่ยเดินปาดหรือเอาไม้เนี่ยเดินปาดนะครับถ้าไม่งั้นเราจะไม่ได้ข้าวเลยนะไม่บนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องบอกพี่ดินว่าให้หยุดน้ำก่อนนะครับสัก กี่วันดีสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็เปิดได้ตามปกติผมไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องเปิดน้ำนะครับแต่ว่า ช่วงนี้ขอก่อนเพราะว่าทางนู้นน้ำมันสามารถไหลไปผ่านไปได้อยู่นะครับและผมก็จะปิดนะครับไม่งั้นนาผมเสียหายเยอะมากนะครับผมเยอะจริงๆถามว่า ปีนี้เหนื่อยไหมปีนี้ผมทำนาผมเหนื่อยมากอันนี้พูดจากใจเลยนะไม่ได้มาเสแสร้งเหนื่อยครับผมมานาทุกวันนะครับมาดูความก้าวหน้าคือมาเห็นข้าวมันไม่ค่อยงอกแล้วมันมาเห็นแบบเนี้ยคนเราเนาะมันไม่มีใครมาดีใจหรอกครับว่าเฮ้ยเออข้าวมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนาะก็ไม่เป็นไรครับแม่บุญสู้เหมือนเดิมสู้กันต่อไปนะครับอ้าวและแม่บุญเดี๋ยวจะต้อง อำลาพาจากแม่บุญไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแม่บุญกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกันมีอะไรดีสาระดีอร่อยอร่อยอร่อยเน้นๆกินก็จะเอาให้ดูกันเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องระบบน้ำตรงท่อนั้นอีกครั้งหนึ่งในคลิปตอนเย็นผมจะมาถ่ายตรง ทุ่งนาเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าน้ำมันเต็ม ไอ้นั้นหรือยังนะครับน้ำมันเต็ม มุมหรือยังถ้าน้ำเต็ม นะครับ ถ้าน้ำเต็ม มุมตรงนั้นก็ไหลผ่านถ้าน้ำตรงนั้นไม่ไหลผ่านมันก็ยังไม่เต็มมุมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมเดินไปข้างล่างก่อน